คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีทุกท่านนะฮะ ก็พบกับผมอีกแล้วนะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะเพื่อนๆ Happy Fortune นะฮะ เป็นเกมของค่าย PP นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่าฮะ ช่วงนี้ก็จะลงอันค่ายนี้บ่อยหน่อยนะเพื่อนๆ จะเล่นสลับกันนะฮะ PG กับ PP นะ คนละค่ายกันนั้นเพื่อน แต่ก็เล่นทั้งสองค่ายแหละเพื่อนๆ เดี๋ยวมาลองดูกันนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเคไปเลยฮะ เบ็ดก็ 37.50 นะเพื่อนๆ ผมกดซื้อนี่ไปด้วยนะ ชนะเดิมพันนะฮะ โอเคมาเลยฮะเพื่อนๆ ดอกแรกมาเลยฮะ10 สปิน สวยนะ ดอกแรกก็มานะเพื่อนๆ มาแล้วฮะ121 144ฮะ โอ้โห500 600แล้วนั้นเพื่อน โอเคฮะ มาต่อเนื่องเลยเพื่อนๆ ยาวๆฮะ โอเค ทองมาอีก มา คอมโบมา คูณ2โอเค สวย 1,300แล้วนะเพื่อน เหลืออีก6สปินนะฮะ อันนี้ฟรีนะ ปั่นทีแรกก็มานะ ของจริงนะเพื่อน ของจริง มาอีก5สปิน โอเค สวยฮะ ไป คูณ4ไป คูณ10โอ้โห ไม่มาเพื่อนๆ เมื่อกี้คูณ10เลยนะ ไปรอฮะ ลงมาอีก ลงมาอีก โอเค มาเรื่อยๆเลย โอเคเพื่อนๆ บวกอีก5สปิน ยาวๆฮะ โห คูณ8ก็ไม่ได้ เนี่ย เวลาคูณเยอะๆไม่มา ไม่เป็นไรฮะ 1,600 แล้วเพื่อน โอเคมาไหลมา สวย คูณ10ไปโอ้โหแต่27 บาทนะ ยังดี270เนี่ยคูณ15ก็ไม่มานั่นเพื่อน โอเคฮะ 1,900โอเคนั้นเพื่อนทั้งหมด20หมุนนะ เดี๋ยวขยับเบ็ดหน่อยดีกว่าเพื่อน ไป40ไป ไปเรื่อยๆเลย โอเคเริ่มมาแล้วฮะ มาแล้วเพื่อนเริ่มมาแล้ว scatter ลงบ่อยนะเพื่อน ปล่อยฮะไปเรื่อยอย่าเพิ่งขยับ เดี๋ยวรอดูกันนะเพื่อน เดี๋ยววันนี้ต้องมีอีก ผมว่าต้องมี free spin อีกนะ ถ้ามาอย่างนี้นะ โอเค ไป มา โอ้โหอีกตัวเดียวนะเพื่อน ไม่ได้นะ ไปต่อฮะ ต่อยาวๆเลยเพื่อน ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ GG789 นะเพื่อน เกมมีเยอะนะฮะลองเข้าไปเลือกเล่นดูได้นะเพื่อน โปรโมชั่นก็มีนะ แตกดีนะเพื่อน GG789 นะ เข้าไปลองดูได้ฮะ โอ้โหอีกตัวเดียวเมื่อกี้ เสียดายนะ ไปต่อเพื่อน บู๊อย่างเดียว มาแล้วฮะ ไม่ไหลเลยนะ โอเค ยังดี ลงมาอีก มา ลงมา โอเคสวย โอเคมาอีกแล้วฮะมาอีกแล้วเพื่อน free spin นะ จัดไปอีก10 spin เพื่อน ไปเลยฮะ เท่าไหร่ก็ได้นะ ของฟรีเพื่อน ไม่ต้องคิดมาก300-400ก็เอาละ แต่ผมว่ามันเกินอยู่แล้วนะ โอเคฮะ มาเต็มกระดาน คูณ2อีก โอเค300นั่นเพื่อน ไป โอเค เด็ก4สปินนั่นเพื่อน โอเคมาแล้วฮะสวยฮะ500นั่นเพื่อน คุ้มคุ้มของฟรี ทีนี้คูณไม่ค่อยจ่ายนะ โอเคฮะหมดแล้วฮะ500เพื่อน วันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อน ก็มาเล่นให้ดูเฉยๆนะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะเพื่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะ GG789 นะฮะ สวัสดีครับ